ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่ข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับกับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมป่าชายเลนช่วยลดโลกร้อนตอนที่ 2 ป่าชายเลนกับบลูคาร์บอนนะครับคุณผู้ฟังครับแม้ว่าคาร์บอนนะครับจะเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแต่เนื่องจากคาร์บอนเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศบางส่วนจะคงอยู่ได้นะครับก็ต้องอาศัยการซึมซับคาร์บอนเราจึงไม่สามารถมุ่งกำจัดคาร์บอนให้หมดไปแต่ต้องพยายามนะครับทำให้ปริมาณคาร์บอนในโลกมีความสมดุลตามธรรมชาติด้วยการลดปริมาณคาร์บอนส่วนเกินนะครับที่มนุษย์ก่อขึ้นเพื่อลดผลกระทบจากภาวะเรือนกระจกด้วยครับในปัจจุบันนะครับเราจะได้ยินคำว่า green carbon กับ blue carbon ซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยถึงความแตกต่างของสองคำนี้เราจะมาดูความหมายของแต่ละคำกันครับคำว่า green carbon นะครับเป็นคาร์บอนที่ดูดซับโดยต้นไม้ผืนป่าและผืนแผ่นดินที่ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชเมื่อเราพูดถึง green carbon จึงหมายถึงการหมุนเวียนกักเก็บคาร์บอนส่วนเกินนะครับไว้ในดินของพืชหรือว่าป่าไม้ที่อยู่บนภาคพื้นดินในขณะที่บลูคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนที่ดูดซับโดยมหาสมุทรและระบบนิเวศทางทะเลซึ่งป่าชายเลนก็มีบทบาทสำคัญในการลดคาร์บอนผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงมากกว่าป่าไม้บนภาคพื้นดินนะครับเนื่องจากธรรมชาติของป่าชายเลนนะครับมีการเติบโตอย่างรวดเร็วส่งผลให้อัตราการสังเคราะห์แสงของต้นไม้สูงไปด้วยจึงช่วยดึงคาร์บอนจากอากาศออกมาได้มากและในขณะเดียวกันนะครับป่าชายเลนก็เป็นแหล่งเก็บกักคาร์บอนชั้นเยี่ยมเพราะการที่ป่าอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลที่มีน้ำขึ้นน้ำลงตลอดเวลานะครับจะทำให้เกิดภาวะออกซิเจนต่ำซึ่งจะทำให้การย่อยสลายของซากพืชบริเวณป่าชายเลนเป็นไปในอัตราที่ช้ากว่าปกติคาร์บอนส่วนใหญ่นะครับจึงติดอยู่ในดินและซากพืชทำให้ป่าชายเลนนะครับสามารถช่วยลดคาร์บอนได้มากกว่าป่าทั่วไปถึง10เท่าเลยนะครับทั้งนี้นะครับแหล่งที่บลูคาร์บอนถูกกักเก็บไว้ในผืนดินใต้ท้องทะเลมหาสมุทรหรือดินเลนชายฝั่งเรียกว่า carbon sink โดยมหาสมุทรนะครับถูกจัดว่าเป็น carbon sink ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและมากกว่าครึ่งหนึ่งของคาร์บอนทั้งหมดที่ถูกกักเก็บไว้ในโลกนั้นถูกดูดซับด้วยระบบนิเวศทางทะเลทำให้บลูคาร์บอนนะครับจากโครงการป่าชายเลนมีราคาซื้อขายสูงกว่าคาร์บอนเครดิตอื่นๆและสามารถสร้างแรงจูงใจดึงดูดแหล่งเงินทุนใหม่ๆนะครับในตลาดคาร์บอนแบบภาคสมัครใจซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมาย Net Zero หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์นั่นเองครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับเดี๋ยววันศุกร์หน้ากลับมาติดตามกันได้ใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect